ขยับขึ้นมานิดนึงได้ไหมนี่โอเค เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วที่จะได้ดูกับแฟน
พี่ไอซ์
ก่อนเลย
ใน
ก่อนเลยในฐานะในฐานะ
ในฐานะ
<laughs>
เอ่อมันมันใจหายค่ะ ใจหายแล้วก็ เราก็มีความสุขในเวลาเดียวกันที่ทุกคนเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือแฟนๆมากันเยอะมาก มีคนให้ความสนใจเยอะมาก ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยติดตามชื่นชอบชื่นชมในซีรีส์ Blank เติมคำว่ารักลงในช่องว่าง แล้วก็คอย support พวกเราตั้งแต่ต้นจนมาถึงวันจบ อี พี วันนี้แล้วก็ใจหาย ใจหายมากๆค่ะ แล้วก็ ก็เหมือนกับทุกคนที่ว่าไม่อยากให้จบ แต่ว่ามันต้องมีวันวันจบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ก็พยายามจะไม่ร้องไห้นะคะ กลัวมัสคาร่าเลอะ
เออคนอื่นล่ะคะ
น้องหยอ
ก็เวลาผ่านไปไวมากเลยค่ะ ตอนซีซั่นแรกเรายังรู้สึกว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานอยู่เลย <laughs> แล้วแบบว่าลืมตามาอีกทีก็จบซีซั่นที่สองแล้ว ดีใจมากๆกระแสตอบรับดีมาก ก็ต้องขอบคุณทั้งไทยแฟนแล้วก็ inter fan ด้วยค่ะ ที่ให้ความเอ่อให้กระแสตอบรับที่ดีกับเราด้วย
พี่ไอซ์ค่ะ
โอเคก็ดีใจมากจริงๆ แล้วก็ใจหายสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่ามันจบแล้วเนาะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้กลับมาเจอกันอีกในเรื่องถัดไปหรือในกิจกรรมถัดไปอีกหลายๆเรื่องค่ะ
จบแล้ว เร็วๆนี้หรือเปล่านะเอ๊ะ
เอ๊ะใช่ไหมนะ ใช่ ไม่ปล่อยให้เหงานานค่ะ ไม่ปล่อยให้เหงานาน
เอาจริงอ่ะใช่ยังจำวันที่เพิ่งแบบแต่งตัวมาบวงสรวงได้อยู่เลยอ่ะแล้ววันนี้คือวันจบ last อี พี แล้วมันไวไวจริงๆอ่ะเหมือนแค่แบบไม่กี่วันแล้วมันก็จบแล้วเหมือนเพิ่งไหว้ไปเองวันนี้ก็เอ้ยดีใจทุกคนที่ที่แบบได้มาเจอแล้วโปรเจกต์นี้มันผ่านไปได้ด้วยดีกระแสตอบรับก็ดีมากๆยังไงก็อยากจะฝากโปรเจกต์ถัดไปในอนาคตใช่ไหมคะท่าน ซี อี โอ
ฝากน้องๆด้วยนะคะ
ทิ้งปมไว้ตอนเอ่อ อี พี ก่อนล่าสุดเนาะวันนี้จะยังไงคะ happy ending ไหมหรือว่าจบด้วยน้ำตา
มันขมนะ
โอ้โหผมสีเลยไหม
แต่มันก็
ไม่ขาย
เออ
ขมแต่ไม่ขาย คือ last อ่าก่อนหน้าที่จะถึง อี พี จบใช่ไหมคะ ก็มันเป็นเรื่องราวความรักที่ ที่มันไม่ใช่แค่คนสองคนแล้วค่ะ ตอนนี้เราต้องมองไปถึงคนรอบข้าง คนที่รักเราและคนที่เรารักด้วย เราก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ก็รอดูใน อี พี สุดท้ายนี้นะคะ
เป็นแฟนๆจะจิกบอกหรือว่าจะต้องเตรียมทิชชู่คะ
เราทำทั้งสองได้เลย
ใช่มือข้าง
เราสามารถเอาเบาะมาซับน้ำตาได้ไหมคะ
หรือว่าจะต้องให้พี่ staff
หรือมือข้างหนึ่งจิกมือข้างหนึ่งไอ้นี่ก็ได้ค่ะ
อาจจะต้องให้พี่ staff เตรียมทิชชู่ไว้ให้หน้าโรง
แต่รับรองว่าไม่มีใครเคยเห็นคุณหนึ่งในใน part ใน part สุดท้ายนี้แน่นอน แบบ ไม่มีใครเคยเห็นแล้วก็ไม่คิดว่าคนอย่างคุณหนึ่งจะทำแบบนี้ได้จริง
อยากรู้แล้วละสิ
หนูก็อยากรู้นะ
อยากรู้แล้วละสิ
ๆโอ้ยก็ ขอบคุณมากๆนะคะทั้ง inter fan ทั้งไทยแฟนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราอย่างดีมาตลอดนะคะก็ถ้าถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ก็ ก็ทำให้กำลังใจที่พวกเรามีมันก็ไม่มาถึงตรงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะก็รู้สึกว่า มันฝ้ายอย่างที่ฝ้ายบอกทั้งดีใจแล้วก็ใจหายไปในเวลาเดียวกันก็ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณแทนใจที่พวกพวกเรามี
วันนี้นอกจากจะดู อี พี สุดท้ายร่วมกับแฟนๆแล้วมีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษกับแฟนๆไหมคะ
มีกิจกรรมอะไรไหมคะพี่ไอ
ก็เดี๋ยวเราจะมีโชว์จากน้องๆนักแสดง Blank the Series ด้วยค่ะแล้วก็ มีสัมภาษณ์สัมภาษณ์พิเศษคุยกันนิดหน่อยข้างใน
แสดงว่าเตรียมโชว์พิเศษมาเนาะ
ใช
เตรียมค่ะเดี๋ยวรอดูน้องๆได้เลยค่ะเป๊ะเวอร์
่ เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ
ซ้อมมาสามปีใช่ไหมคะ
ฮะ
สามสิบ
ฮะ
สามสิบชั่วโมง
ซีรีส์เพิ่งถ่ายไปเมื่อไหร่นะ
สามสิบปี เราได้อะไรจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้ไม่ก็มีการซ้อมค่ะซ้อมกันหนักอยู่เหมือนกันค่ะก็เราก็เต็มที่เท่าที่พวกเราทำได้ค่ะ
นอกจากนี้แล้วความปังในไทยมันดังไปถึงต่างแดนเลย บัตรขายหมด ขายหมดด้วยในการดู
ขายหมด
ไลฟ์กับแฟนประเทศไทยด้วยเหมือนกัน
อืม
เราไปประเทศไหนกันบ้างนะคะ
ที่กำลังจะไปนี้ก็จะมีฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์มาเก๊า
มาเก๊าค่ะแล้วก็
ที่ไหน
เกาหลี
เกาหลีแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่กำลังคุยกันอยู่เพราะว่าเหมือนแบบพอมันกระชั้นชิดมัน
เกาหลี
มันเตรียมงานไม่ทัน
มันเตรียมไม่ทันใช่
นะคะจะได้เจอแฟนๆอินเตอร์ด้วย
ดีใจค่ะดีใจได้เจอกันสักทีค่ะ ได้เจอกันสักที
ที่เขามาหาเรา
ใช่ค่ะเราก็จะไปหาเขา
เราไปหาเขาแล้ว
ใช
ด้วย
่
ความพิเศษแต่ละประเทศนะคะแตกต่าง
อุ้ย
แต่ละประเทศก็จะมีกิมมิคของนั้นๆอยู่ค่ะต้อง
ใช่
ต้องรอดู
รอดู
พวกเราก็ได้เตรียมแบบเป็น special show เป็นอ่ะถือว่าเป็นแบบเซอร์ไพรส์ละ
<laughs>
ซึ่ง
กันสำหรับ inter fan
ซึ่งฝ้ายไม่เคยทำอีกเหมือนกัน <laughs> มันมันยากมากสำหรับให้ฝ้ายไปทำอะไรแบบนี้ฝ้ายแบบเครียดมาก แต่ว่าก็ ก็ไม่ได้เกินความสามารถแต่
แต่พี่ฝ้ายทำได้ดี
ใช่ค่ะ
ว่า ก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะ ให้ฝ้ายตัดผมง่ายกว่า จริงๆให้ฝ้ายตัดผมง่ายกว่าแล้วแบบพอฝ้ายเห็นแล้วฝ้ายแบบฮะให้ทำแบบนี้จริงๆใช่ไหมแบบ ก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทำออกมาได้ดีนะ
ใช่ confirm
พี่ฝ้ายซ้อมเยอะสุดเลย
confirm ค่ะรอดูได้เลยรอดูได้เลย
เราเราน้องโยเป็นกำลังใจให้พี่ฝ้ายยังไงบ้าง
จะนั่งดูค่ะ
โยนั่งดูแล้วก็บอกว่าพี่ฝ้ายเก่งมากอย่างเงี้ย
เก่งมากเนี่ยเพราะว่าหนูเหนื่อยหนูก็เลยให้พี่ฝ้ายไปก่อนเลย
มีเท่านี้เลยจริงๆค่ะนั่งดูแล้วก็บอกเก่งมากไม่ว่าฝ้ายจะ
แต่หนู หนูก็ถ่ายรูปให้นะ
จะทำผิดทำถูกเก่งมาก
เก่งมาก
อ่ากำลังใจที่ดีแหละ
ใช่ค่ะ
ปอด
อ่ะแล้วคุณคู่นั้นเป็นยังไงบ้าง
อืม
ส่วนหนูเป็นเป็นทีม
หนูไม่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วค่ะอันนี้เป็นนักเต้นเท้าไฟเต้นมาตั้งแต่สามขวบ
โอ้โห
โห
อุแวะอุแวะออกมาคือเต้นได้เลย
จริงต้องรอดูเลยลายเป๊ะท่าเป๊ะที่สุดในปัตตภี
หนูเป็นเป็นคุณครูเป็นเทรนเนอร์ให้อีกทีหนึ่ง
ใช
ใช่อัน่นี้เป็นเทรนเนอร์สอนด้วย
เทรนเนอร์ส่วนตัว
คืออันนี้เป็นเทรนเนอร์แล้วอันนี้มาเป็นเทรนเนอร์อันนี้เทรนเนอร์และเทรนเนอร์ฝ้ายอีกทีคิดเอาความยากมันซับซ้อนแค่ไหน
ก็คือแบบ
ไม่แต่พี่ๆทำได้ดีทุกคนเลย
ถ้าจากร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเหลือมาถึงฝ้ายประมาณยี่สิบ
ไม่อย่างที่ฝ้ายบอกให้ฝ้ายจำจำ section ในการตัดผมแบ่งผมไปว่ามันง่ายกว่าจริงๆการเต้นน่ะ
อืม อ่าแต่นอกจากเรื่องนี้แล้วเมื่อกี้ที่ spoil ไว้ก็คือไม่ได้หายไปจากหน้าจอแน่ๆเออโปรเจกต์ใหม่
ไม่ได้หายค่ะไม่ได้หาย
spoil ได้ขนาดไหนคะ
spoil ได้ขนาดไหนฮะ
ไหนคะ
โอ้ยยัง spoil ไม่ได้เลยรอติดตามชม
ไม่ได้เลย
มีอีกมีอีกหลายๆอย่างที่เป็นผลงานของทางน้องๆอะค่ะออกมาอีกค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยเนาะใช่ฝากติดตามผลงานน้องๆด้วยนะคะ
อ่ะเอาอันนี้ดีกว่าให้พูดถึงแบบขอบคุณถึงตัวละครของเราที่นำพาเรามาจนถึงตรงนี้
โอ้เศร้านะ
เราไปพูดกันในงานกันไหม อ่ะพูดตรงนี้เรายืนร้องไห้แล้วเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเลยอ่ะ
มัสคาร่าไหลเยอะเลย
ก็แบบลูกลูกเดี๋ยว
เอออ่ะถ้าอย่างนั้นขอบคุณแฟนๆแล้วกันเนาะที่แบบว่าทำให้แบบเออกระแสเราเปรี้ยงปังขนาดนี้แล้วก็เชิญชวนแฟนๆดู
ค่ะก็
อี พี สุดท้ายด้วย
ค่ะวันนี้เป็นวันที่ สิ้นสุดการรอคอยแล้วแล้ววันนี้ก็การเดินทางก็มาถึงแล้วนะคะวันที่ฉาย last อี พี นะคะอันดับแรกขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณพี่ไอซ์ด้วยขอบคุณนักแสดงทั้งสองคนน้องซ่าแล้วก็ โยแล้วก็ขอบคุณพี่วันด้วยที่วันนี้ทำให้ตัวละครแล้วก็นิยายเรื่องนี้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆค่ะพวกเราก็เต็มที่กันมากๆแล้วก็ขอบคุณไทยแฟน inter fan ที่คอยสนับสนุน support พวกเรา ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากขอบคุณแล้วกัน
อย่างไหม
อย่าเพิ่งร้องนะ
ห้ามร้องนะ
ก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ support พวกเราเป็นอย่างดีพวกเราเอ่อรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักที่ทุกคนมอบให้ค่ะ
จริงๆเด็กค่ายเราอะค่ะอ่านแฮชแท็กกันเกือบหมดนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นที่แบบแฟนๆพูดถึงแล้วก็เห็นที่แบบแฟนๆแท็กน้องๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเกือบหมดเลยไม่ต้องห่วงว่าน้องๆจะไม่เห็น
จริง คือ
ใช่
สองเช้ากลางวันเย็นเดี๋ยวดูหมดเลย แต่ใช่หนูดีใจทุกครั้งเลยเวลาแบบตั้งแต่งานแรกจนถึงงานเนี้ยเวลามีคนคนมีคนมามีมีพี่นักข่าวมาทุกอย่างมันทำให้มันสมบูรณ์ทุกจริงๆทุกวิวใน YouTube ทุกแรงสนับสนุนทุกคอมเมนต์ที่เห็นอะหนูอ่านหมดเลยแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็น แรงใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆเรียกว่าอะไรนะคะ support ทุกๆแรง support มากๆเลยค่ะมันเป็น หนูจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วยทุกขอบคุณทุกโอกาสด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวแทนขอบคุณ inter fan นิดนึงเนาะ
Um, thank you you guys for supporting us. Like um we will do the best for the next project to like continue the quality for you guys. Thank you.
Love you.
Um
ที่เราพูดกันบ่อย
我很感谢你们的支持，我爱你，非常爱你。
ๆว่าไอ้หนี
我爱你
อ่ะสุดท้ายแฟนๆน่าจะอยากได้ยินประโยคนึงขอจากโยโกะละกันพูดว่าอันหนึ่งเวลาแบบเดินเดินดี
ขอบคุณนะคะ
เราเอาเราเอาซีซั่นไหนคะ
เอาแบบ
เออจริงเออจริง
อัปเดตนี้เลยค่ะ
อาหนึ่งค่ะ
เออ อะไรต้องคูณสามเลยไหมคะ
ค่ะ ฮะ
ลองลองมาลิซ่าคูณสามเลยไหม
คุณสามคะ
น่ารัก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฉยๆอะ
อืม
insert บกไม้บกมือได้
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ นึกว่าถ่ายภาพ
ขอหัวใจส่งไป ขอหัวใจส่งแบบ
มันเป็นรูปหัวใจ
มันเป็นรูปหัวใจไหมอ่ะ
แต่ไพ่ทำเองอย่างนี้ไม่ได้นะ
อย่างนี้เหรอ
อืม เฮ้ยทำไมเราทำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
เป็นไง
หัวใจมีปีก
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ได้
มันแย่อะ
ของสร้างง่ายกว่าหัวใจมีปีก
หัวใจมีปีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์ออกให้แล้วก็
เอ๊ะ
ได้ค่ะขอกล้องนี้แป๊บนึงขอกล้องนี้สี่คนก่อนสี่คนก่อนนะ
นี้เป็น
สองสามภาพนิ่งค่ะ สี่คนล่างนะหนึ่งสองสาม